ข่าวดีคลังเตรียมลดแลกแจกเติมให้กับประชาชนทุกกลุ่มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กลุ่มเปราะบาง กลุ่มคนละครึ่ง รวมไปถึงกลุ่มประกันสังคมด้วยค่ะ ใครอยู่กลุ่มไหน คอมเมนต์ด่วนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่บุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐมาพบกับบุ๋มในวันที่ สิบเก้า มีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะบุ๋มก็มีข่าวดีข่าวสารใหม่ๆมาแจ้งให้กับพี่ป้าน้าอาได้รับทราบกันอีกเช่นเคยนะคะ เมื่อต้นคลิปสักครู่นี้บุ๋มก็ได้เกริ่นไปแล้วนะคะ ว่าจะมีการเตรียมนะคะเร่งสรุปข้อหารือนะคะ เกี่ยวกับการลดค่าครองชีพให้กับประชาชนทุกกลุ่มเลยนะคะ ทีนี้ก่อนไปรับชมนะคะ ว่าเนื้อหาจะเป็นอย่างไรบุ๋มก็อยากขอกำลังใจนะคะด้วยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนข่าวสารนะคะ และถ้าเกิดว่าใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์ออกไปให้ด้วยนะคะ คลังจ่อคลอดมาตรการลดค่าครองชีพช่วยเหลือประชาชนนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เตรียมเร่งสรุปนะคะ ทุกมาตรการช่วยเหลือลดค่าครองชีพลดแลกแจกเติมให้กับประชาชนทุกๆกลุ่มเลยนะคะ คาดว่าจะเริ่มใช้มาตรการได้ในเดือนเมษายนนี้นะคะ ซึ่งหลายๆคลิปบุ๋มก็ได้หาข้อมูลมาบอกแล้วนะคะว่าที่จะได้แน่ๆนั่นก็คือกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนนั่นเองนะคะ ซึ่งจะมีการเติมเงินเข้าให้นะคะ ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นค่าลดก๊าซหุงต้มนั่นเองนะคะ เป็นส่วนลดนะคะ จะไม่ได้เป็นเงินสดเนาะ ซึ่งจะเริ่มนะคะหารือแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเข้าครม.แล้วก็จะมีการอนุมัติใช้ทันทีในเดือนเมษายนนี้นะคะ รวมไปถึงผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ที่มีรถจักรยานยนต์ค่ะ ก็จะช่วยในเรื่องของค่าน้ำมันนั่นเองนะคะ และผู้ที่มีรถจักรยานยนต์นี้จะต้องเป็นออยู่ในกลุ่มของขับวินมอเตอร์ไซค์นะคะ ที่จะมีการได้เงินในตรงนี้นะคะ แล้วก็จะต้องขึ้นทะเบียนกับกรมการขนส่งเท่านั้นนะคะ ถึงจะสามารถรับเงินตรงนี้ได้ค่ะ และในส่วนของคนละครึ่งเฟสห้านะคะ ก็ต้องรอคนละครึ่งเฟสสี่นั้นสิ้นสุดลงไปก่อนนะคะ ถึงจะสามารถรู้แล้วก็ทราบได้ว่าทางกระทรวงการคลังนั้นจะต่อโครงการมาตรการคนละครึ่งอีกหรือไม่นะคะ แต่ที่ได้แน่เศรษฐกิจย่ำแย่แบบนี้น่าจะต่อนะคะ ทุกคนใครมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกัน ในส่วนของประกันสังคมนะคะ ท่านนายกก็ได้เร่งนะคะให้กับกระทรวงแรงงานนะคะ หารือข้อเสนอเข้าในที่ประชุมเรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ประกันสังคมมาตราไหนก็รอกันต่อไปนะคะ ลุ้นกันค่ะว่าจะมีการช่วยเหลืออะไรออกมานะคะ ซึ่งช่วงนี้ก็น้ำมันแพงนะคะ แล้วก็มีในส่วนของสงครามยูเครนรัสเซียด้วยนะคะ เอาใจช่วยทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้จบเพียงเท่านี้นะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่อยากพลาดข่าวสารสวัสดิการจากทางภาครัฐค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ